สวัสดีครับพี่น้องครับพี่น้องจะเลือกใครครับในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้บอกผมหน่อยสิครับพรรคก้าวไกลตอนนี้มาแรงมากนะครับบอกว่าถ้าไม่เปลี่ยนประเทศเราอยู่ไม่ได้ นี่คือสิ่งสำคัญเพราะอะไรครับเพราะนี่คืออนาคตของลูกหลานของเรา เราต้องมีประเทศที่ดีกว่านี้ทันสมัยกว่านี้ perfect กว่านี้การเมืองการปกครองเป็นรูปแบบของสหพันธรัฐที่เราสามารถมีผู้ว่ารัฐหรือผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถปกครองกองกำลังทหารกองกำลังตำรวจ เปลี่ยนรูปแบบการปกครองไปอย่างฉับพลันแน่นอนครับจะไม่มี การปกครองแบบส่วนภูมิภาค และแน่นอนอบต.เทศบาลจะมีหรือ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ เป็นคล้ายๆเหมือนกรุงเทพมหานครนะครับนั่นก็คือผอ.เขต ผอ.เขตมาจากอะไรข้าราชการประจำที่อยู่ภายใต้อะไรอำนาจของอะไรผู้ว่า ก็คิดง่ายๆก็ต้องปรับแต่งใหม่หมดเลยครับสำหรับเขตการปกครองท้องถิ่นที่เป็นตำบลก็จะเป็นแบบว่ากลุ่มตำบล หรือไม่ก็อำเภออย่างเงี้ยหนึ่งอำเภอหนึ่งเขต จังหวัดนะเดี๋ยวหนึ่งเขตนะอย่างถ้ากรุงเทพก็มีเขตใช่ไหม เขตอะไรราชเทวีอันนี้ก็อำเภอก็เป็นเขตเมืองขลุงก็เขตขลุงเงี้ยเป็นต้นสอยดาวอ่ะสอยดาวสอยดาวได้ยินไหมสอยดาวอย่างเงี้ยเขตสอยดาวเพราะฉะนั้นเราก็จะมีผอ.เขตแต่ละเขตและผู้ว่าก็จะควบคุมเบ็ดเสร็จเด็ดขาดและนายกอบจ.ไม่ต้องมี เอาไหมครับแบบนี้เอาไหมครับพี่น้องเปลี่ยนประเทศกันหน่อยแล้ว ยกมือหน่อย14 พฤษภาคมนี้เปลี่ยนประเทศกันเรามาเปลี่ยนประเทศกัน ผมว่าดีเหมือนกันนะ ส่วนข้าราชการประจำไม่ต้องห่วงเราจะมีแบ่งสรรปันส่วนหน้าที่ตำแหน่งต่างๆเอาไว้เพราะอะไรเพราะจะต้องติดต่อกับประชาชน แต่ลูกจ้างนี่สิ ปัญหาเกิด คุณจะเกลี่ยเขาไปไว้ไหน ลูกจ้างที่เขาจ้างรายปี หรือสัญญา4 ปีสัญญา3 ปีอะไรพวกนี้ จะไปอยู่มองไหนครับพี่น้อง เอาง่ายๆแล้วกันคุณออกฉลากมาเลยนะไม่ใช่ออกฉลากที่ออกโฉลกไม่ว่าออกโฉลกมาเลยข้าราชการทุกคนใครสมัครใจลาออกเราให้เงินใช้หนี้เท่าไหร่ใช้หมดไม่ต้องห่วงแล้วก็มีเงินบำเหน็จก้อนสักล้าน2 ล้านอะไรอย่างนี้เป็นต้น จบผมเชื่อว่าคนตบเท้าร่วมด้วยช่วยกันเลือกก้าวไกลเต็มพิกัด ต้องแคมเปญแบบนี้ครับข้าราชการเขาจะพร้อมใจเลือกก้าวไกล1,000,000%เชื่อผมสิ สวัสดีครับ